พาพี่ต้นกับคุณผู้ชมไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลาย ๆ ที่ทั่วไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหลาย ๆ ที่ก็นับเอาวันดีวันนี้เป็นวันเปิดงานด้วยค่ะ ที่พิจิตรกันก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยเห็นบรรยากาศนะคะ มีการเตรียมสถานที่การของชาวไทยเชื้อสายจีน วันนี้แน่นอนต้องสวมใส่เสื้อสีแดงนั่นเองค่ะ เป็นความเชื่อว่าสีแดงนี่เป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นสีแห่งโชคลาภนะคะ บรรดาชาวไทยเชื้อสายจีนก็นำเครื่องเซ่นออกมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าพ่อปุนเท่ากง เจ้าพ่อหลงกง ที่ศาลเจ้ากลางเมืองพิจิตรตามความเชื่อค่ะ ที่บอกว่าถ้าบนบานศาลแห่งนี้แล้วจะได้ทุกสิ่งสมดังความตั้งใจทุกประการนั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่อ่างทองค่ะกับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ประชาชนที่เคารพสักการะก็นำสิ่งของไหว้มาขอพรเจ้าไช่ซิ่งเอียะเทพเจ้าโชคลาภตามความเชื่อของจีนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามาศาลนี้ชาวบ้านบอกว่าต้องเอาเป็ดเอาไก่ส้มมงคล ขนมเทียนขนมเข่งแล้วก็เหล้ามาไหว้สักการะค่ะ ส่วนสิ่งของมงคลล้วนแล้วแต่เป็นสีแดงนะคะ ขอพรในช่วงของปีใหม่จีนโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่มีการประกาศเตือนด้วยบอกว่าให้ใช้ความระมัดระวังเรื่องของการจุดธูปเทียนนะคะ เกรงว่าอาจจะเกิดเรื่องของอัคคีภัยได้ค่ะ แล้วถ้าจีนไม่พูดถึงที่นี่ไม่ได้เลยนครสวรรค์นะคะ
ครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนต่างตื่นกันแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ตามหน้าบ้านจะเห็นการตั้งโต๊ะไหว้เจ้ากันเป็นจำนวนมากเลยนะคะทำให้บรรยากาศทั่วๆไปตลอดจนถนนรอบตลาดปากน้ำโพนั้นคึกคักไปหมดเลยค่ะพี่ต้นขาแล้วก็มีโต๊ะเครื่องเส้นไหว้ตลอดสองข้างทางเลยนะคะคราวนี้ไปดูตามศาลเจ้าต่างๆ บ้างมีเยอะมากในนครสวรรค์นะคะ ตามความเชื่อแล้วเขาบอกว่าวันนี้แหละจะเป็นวันที่เทพเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อดลบันดาลให้ผู้ที่กราบไหว้มีความสุข มีสิริมงคลในชีวิตครอบครัวตลอดปีค่ะ เราไปกันอีกสักภาคหนึ่งอีสานกันหน่อยนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนที่นครราชสีมา วันนี้คึกคักไม่แพ้ภาคอื่นๆเลย วันนี้ทุกคนบุตรหลานตั้งใจสวมเสื้อสีแดงออกมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าบ้านกันนะคะ แล้วก็จะมีการจุดประทัดด้วย เพื่อถือเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยนะคะ ในช่วงของเทศกาลตรุษจีน และการเผากระดาษเงินกระดาษทองเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วตามความเชื่อนั่นเองค่ะ เราปิดท้ายกันอีกสักจุดหนึ่งจากย่าโมไปหาดใหญ่กันนะคะ ที่สงขลาค่ะ บรรยากาศเทศกาลตรุษจีนไม่คึกคักค่ะ ปรากฏว่าที่นั่นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการไหว้นะคะ อย่างที่เคยเรียนมาแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนก็คือลดจำนวนเครื่องเซ่นไหว้ลง เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยกระทบไปถึงเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนั่นเองค่ะ
ครับอ๋อจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีคนจีนเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ปีนี้เงียบๆเนาะ